9 องศาว่ะ อยู่บ้าน อยู่ก็โพสต์หนาวหนาวกันเลย พี่น้ำชื่นบอกว่า อยู่ที่บ้าน 9 องศาแต่พี่ข้าวหนาว ปากแตกเขิมหมดแล้ว
จังหวัดไหน
บุรีรัมย์
อยู่นะ ดู
กำลังเก็บ
นี่แบบวัดผม 13 12 ถึงเข้า
เก็บจะบกขายอยู่
13
พากันเก็บลูกบักบกผ่าขาย คนที่ส่งบักบกมาให้อ่ะฉันนั่นแหละ
อยู่นะ
อยู่บุรีรัมย์คูเมือง พากันไปเก็บเอากระสอบไปใส่ มันเป็นลูกเล็กๆมันไม่ใช่ลูกบกใหญ่ ลูกเล็กผ่ายาก มีเครื่องผ่านะ เอาเครื่องใส่งับงับงับอย่างเงี้ย
เยี่ยม นั่นก็นานนะ
นั่นแหละ
จังหวัดอำเภอ
คูเมือง <coughs> คูเมือง มันจะเป็นคูอะรอบอำเภออะเป็นคูเก่าเป็นคูเมืองเดิม คูสูง พอขึ้นเนินไปมันก็จะเป็นแบบกำแพงเดิมอ่ะ เป็นคูเมือง
แบบมันต่ำแบบ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อาคารมันต่ำ
พี่เด็กใส่ตรงนี้
นี่คือแวะเลยบุรีรัมย์นี่ไป ทุกรอบ ก็คือผ่าน
เพื่อน
อย่างเงี้ย
ยายนางก็อยู่อำเภอลำปลายมาศเนี่ยบอกว่า ถ้ามารอบนี้มาแวะด้วยนะ
มันไม่ได้อยู่ทางนั้น ไม่มาผ่านนั่นแหละไม่ผ่าน
ผ่านถ้าเราไปทางสุรินทร์นะผ่านอยู่ ผ่านลำปลายมาศอยู่
ยอยเลยว่าตอนนี้
เหรอ
ยึดหลายวันแล้ว
บุญน้ำไหม
ไม่ <laughs> พอตอนนี้ผม
หยุด10 วัน
ตอนนี้แรงอย่างแรงกว่าน้อย
โน่นวันที่ 3โน่นว่ามา ฝน อยู่นานก็ไม่ค่อยย้อย ฝนตกก็จริง
ตอนกับรถผ่านบุรีรัมย์ ตรงนั้นก็เป็น อำเภอ ประโคนชัย
โคนชัยก็นี่
นางรอง นางรอง แต่ว่า จังหวัดจริงๆมันอยู่ด้านบนด้านใน บุรีรัมย์
มันก็มีสถานีรถไฟ
นางรอง นางเอกนางรอง
เออมันเป็นนางรอง กินข้าวได้อพี่น้อง
<laughs>
กินข้าวในสวนอีกแล้ว
นางรอง แล้วก็
นางรองหนองกี อำเภออะไรอีก
ประโคนชัย
ประโคนชัย แล้วอำเภออะไรอีก คุณมันเจ้าพ่อแผนที่คุณรู้
ความอยู่แถวนั้นไกลสองสี่ เข้าปากน้อง
พอมาอุบลมันจะเป็นถนนแจ้งสนิทใช่ไหม
ซึ่งกำหนดไป ยโสธร
แค่นั้น
ยโสธร
สาวยโสธรใจ
จาก
หำหอนน้ำตาไหล
ตั้งแต่นั่น จาก เมืองอุบลไปแล้วยโสธรไปร้อยเอ็ด ยาวไปขอนแก่นแล้ว อันนั้นก็เรียก24
คุณต้อง
เฮ้ย 23
คุณต้องฝึกเล่น ไอ้เพลงไอ้หมอลำสามเพลงนี้ไว้เผื่อได้ร้อง
อืม
ห้อยใจว่องไฟแสน กับไอ้
มันคือก็เบรก ไม่ลง
ลม
ง่าย ไม่ใช่ ยาว
ห้อยกอดภูยอดรวย
นะ
โอ้ยคัน
ของยาวเหรอ
ห้อยใจบั้งไฟแสนกับห้อยกอดภูยอดรวย กับเพลงไอ้ ฮักอ้ายพ่ายเด้งดึงสามเพลง
เดี๋ยว เขาว่า ไม่มีอย่าร้องไม่เข้าของยาว
เข้าตัวเองตีไม่เป็นเองโถ
ไม่เข้าของ
ตัวเองคลองตีคล้องไม่ลง